สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอ้เช่นเดิมนะคะก็วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่3พฤษภาคมพ.ศ. 2563 ค่ะก็มาพบกับดาวเด่นประจำวันนะคะซึ่งอาจารย์ได้นำมาจากท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์นะคะซึ่งเป็นเจ้าของสถาบันของเราท่านนำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงค่ะท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมสามารถมาเรียนฟรีกันได้ที่สถาบันตักศิลาของเรานะคะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือเส้นทางที่การจะเดินทางมานะคะสอบถามมาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะและก็หลายๆท่านนะคะที่อยู่ในกลุ่มไลน์ของอาจารย์แอ้ก็ได้รับความเฮงความปังกันไปนะคะตลอดทั้งวันเลยนะคะนำตัวเลขของอาจารย์แอ้ไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้เลยตามที่ท่านชอบนะคะจับเลขไหนก็ขอให้ปังเลขนั้นค่ะวันนี้เรามาเริ่มดาวเด่นประจำวันนี้เลยนะคะดาวเด่นดวงแรกค่ะดาว7นะคะ ดาว7ค่ะหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่1มีดาว7หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปดาว6ค่ะ ดาว6หรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทสาตรีฤกษ์และยังเป็นจุลจักรเกาะอยู่นวางลูกที่1มีดาว6หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะดาวเด่นตัวต่อไปนะคะดาว1ค่ะ ดาว1หรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นมหาอุดเกาะอยู่นวางลูกที่6มีดาว4หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางดาวเด่นตัวต่อไปดาว9ค่ะดาว9หรือดาวพระเกตอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่6มีดาว4หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นตัวที่5ประจำวันนี้ดาว0ค่ะดาว0หรือดาวมฤตยูนะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่6มีดาว4หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ดาว4ค่ะ ดาว4หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นมหาเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่9มีดาว5หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางนะคะตัวเลขตามในจักรราศีดาวเด่นประจำวัน6ดวงอาจารย์ก็จะคัดมาให้เหลือ4ตัวเช่นเดิมประจำวันนะคะดาวดวงแรกค่ะ4ค่ะ7ค่ะ6ค่ะ1ค่ะ4 7 6 1ท่านสามารถนำไปจับคู่2วินหรือคู่3ก็ได้นะคะเช่น7 6 1 1 4 7อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือ6 1 7 6 4 1อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือนำตัวเลขที่อาจารย์คัดออกมาไปจับในจักรราศีตามที่ท่านชอบได้เลยและ ทุกๆ ครั้งนะคะ 6 กับ 9 เลขเดียวกันถ้าท่านสามารถกลับหัวกลับหางได้ และดาวเด่นที่อาจารย์ชอบตัวเดียววันนี้นะคะคือ 7 ค่ะ สำหรับท่านที่ชอบตัวเดียวก็นำไปวิเคราะห์ได้เลย ตัวเลขของอาจารย์อย่างที่บอกค่ะ ใช้ได้ตลอดทั้งวันเลยตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะ และท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะ อาจารย์จับคู่ 2 คู่ 3 ไว้เป็นแนวทางให้เผื่อที่ท่านที่สนใจนะคะ ก็นำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ ท่านใดที่อยากจะเข้าลิงก์ไลน์กลุ่มอาจารย์แอ้กดตรงชื่อรายการฮานอยพารวยเลื่อนลงมานิดเดียวค่ะ จะมีลิงก์ไลน์กลุ่มแปะไว้อยู่ทุกท่านสามารถเข้าร่วมได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เข้าไปพูดคุยกันได้เลยเนาะแล้วก็จะมีตัวเลข ของอาจารย์ท่านอื่นในสถาบันของเราด้วย ก็จะแอดมินจะวางให้เป็นเวลานะคะ ก็เข้าไปพูดคุยกับอาจารย์แอร์ได้เลย แล้วก็ มีอะไรสอบถามข้อมูลได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ติชมรายการของอาจารย์ใต้ YouTube ได้เลยอาจารย์ตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้อาจารย์แบบนี้ไปทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ